ยกนิ้วให้หมอหลวง เปิดฉากตอนแรกได้แบบปังเวอร์ แค่ตอนแรกก็ครบรสแล้ว ทั้งสนุก มัน ฮา ได้สาระ สำหรับละครพีเรียดทะลุมิติ เรื่องใหม่ของช่อง สาม ที่รสชาติไม่จำเจ อย่างหมอหลวง ที่ได้มาริโอ้ เมาเร่อ และคิมเบอร์ลี่ นำแสดง เรียกว่ากระแสชื่นชมล้นหลามทั้งในโซเชียล รวมไปถึงเรตติ้งเปิดตัวตอนแรกก็ปังเวอร์ โดยตอนแรกทำไปได้ถึง สามจุดสอง เรตติ้งในกรุงเทพทำได้ไปถึง หก บวก ส่วนยอดดูสดก็พุ่งทะลุแสนอัพทุกช่องทางตั้งแต่ตอนแรก เรียกว่าสมมงแบบปังเวอร์